เด็กวัยรุ่น หนุ่มสาว ย่างเข้าวัยชรา เวลาล่วงเลยไป มัวทำอะไรกันอยู่ อย่าคิดเอาแต่ปล่อยวาง จงรีบทำความเพียรเสียแต่วันนี้ วิธีการสวดมนต์ชาวพุทธ ก่อนเข้าห้องพระต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด และควรสวมเสื้อผ้าที่สะอาด หากนุ่งขาวห่มขาวได้ก็จะดีมาก ก่อนสวดมนต์ทำจิตใจให้สดชื่นและผ่องใส แล้วจึงกล่าวคำบูชาพระตามคำแนะนำดังนี้ ข้อ 1 สำหรับท่านที่มีเวลาน้อยให้สวดตามคำแนะนำของพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธ วัดป่าสารวัน ในบทสวดมนต์หลัก ข้อ 2 หากมีเวลามาก อาจสวดบทอื่นที่ชอบเพิ่มขึ้น เช่น บทพาหุงมหากา บทพุทธคุณ จำนวนเท่าอายุบวกด้วยอีกหนึ่งจบ แล้วจึงแผ่เมตตาแปลก็ได้ หรือจะสวดทำวัตรเช้าเย็นแบบยาวก็ดีเช่นกัน ข้อ 3 เมื่อเสร็จจากการสวดมนต์แล้ว หากมีเวลาน้อย ให้สำรวมใจ กำหนดดูความสงบในใจ หรือนั่งดูลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ สบายๆ สัก 5-10 นาที อันหนึ่ง หากมีเวลามากก็ขอเชิญทำสมาธิสักครึ่งชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงทุกๆวัน จะเกิดผลดีอย่างมหาศาล ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เป็นปัจจัตตัง คือรู้ได้เฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้น บทสวดมนต์หลักโดยพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสารวัน บทสวดมนต์ที่เราจะยึดเป็นหลัก วิธีปฏิบัติ ทำจิตให้สดชื่นและผ่องใส จุดเทียน ธูป และดอกไม้ บูชาพระพุทธรูป ให้กล่าวคำว่า อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมิ อันนี้เป็นคำบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อให้โน้มน้าวจิตใจของเราให้มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ อันดับต่อไปคุกเข่า ถ้าเป็นสตรีให้นั่งพับเพียบได้ ประนมมือไว้เพียงหน้าอก แล้วกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบหนึ่งครั้ง ทีนี้มาสำรวมจิตให้แน่วแน่ ต่อคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กล่าวคำมนสการนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปสำรวมจิตสวดมนต์อิติปิโส บทสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ กราบหนึ่งครั้ง ลำดับต่อไป เจริญพรหมวิหาร แผ่เมตตาตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ อะหังนิททุกโขโหมิ อะหังอเวโรโหมิ อะหังอัพยาปัชโชโหมิ อะหังอนีโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหรามิ ลำดับต่อไป แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ สัพเพสัตตา อัพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตา อนีฆาโหนตุ สัพเพสัตตา สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ สัพเพสัตตา สัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัตตา ลัทธสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตา กัมมัสสกา กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกาลิสันติ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสันติ อันนี้เป็นยอดแห่งบทสวดมนต์ ให้ทุกคนพยายามท่องจำให้ได้ และพยายามสวดทุกๆวัน ทั้งเวลาเช้าและเย็น ถ้ายึดบทสวดตามที่กล่าวมานี้อย่างมั่นคง แล้วก็ตั้งใจสวดอย่างต่อเนื่องกันทุกๆวัน ไม่ต้องไปสวดคาถาบทอื่นก็ได้ ให้สวดเฉพาะเท่าที่กล่าวมานี้ ทำจิตใจให้มั่นคงต่อบทสวดนี้อย่างแน่วแน่ ให้ทุกคนจำเอาไว้ บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดคือ บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็แผ่เมตตา โอวาทธรรม หลวงพ่อพุธ ฐานิโย วัดป่าสารวัน โคราช เราจะเอาดีกับพระพุทธเจ้า เอาดีกับพระพุทธศาสนา เราต้องทำจิตของเราให้แน่วแน่ต่อคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ คุณของพระพุทธเจ้าจุดเริ่มอยู่ที่ความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี ทุกคนที่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี มีคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ ถ้าใครสามารถปฏิบัติสมาธิทำจิตให้สงบนิ่ง รู้ตื่น เบิกบานได้ เป็นจิตพุทธะอย่างแท้จริง